สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่าน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ พระคำยามเช้าที่มาถึงพี่น้อง อยู่ในลูกาบทที่2ข้อที่14ได้กล่าวไว้ว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้นในฉบับมาตรฐาน 2011 พระวจนะของพระเจ้าในเหตุการณ์นี้ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาบอกข่าวดีให้กับคนเลี้ยงแกะบอกว่าพระคริสต์ประสูติที่เมืองของดาวิดนั่นก็คือเบธเลเฮม จากนั้นทูตสวรรค์หมู่หนึ่งก็ปรากฏและร่วมร้องสรรเสริญบอกว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดคำที่ทูตสวรรค์สรรเสริญเป็นข้อความที่น่าสนใจมากพระสิริคืออะไร พระสิริมีความหมายถึงอะไร หมายถึงความรุ่งโรจน์ความรุ่งเรืองสง่าราศีศักดิ์ศรีพระเกียรติสรรเสริญและความยิ่งใหญ่ พี่น้องที่รักครับ คำเหล่านี้ไม่คู่ควรกับใครเลยในโลกนี้ นอกเสียจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนและพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้นหมายถึงอะไรครับหมายถึงบนแผ่นดินโลกนี้จะมีความสุขสันติสุขได้ก็ต่อเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์ ผู้ที่จะมาปลดปล่อยเราจากความผิดความบาปผู้ที่จะมาปลดปล่อยชีวิตของเราจากโรคภัยไข้เจ็บและผู้ที่นำเหนือชีวิตของเราทั้งหลาย เราจึงจะมีสันติสุข พี่น้องที่รักครับและที่สำคัญก็คือเราต้องเป็นที่โปรดปรานสำหรับพระเจ้า คือดำเนินชีวิตให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเรา ดังนั้นในเช้าวันนี้อยากจะฝาก3คำนี้ให้กับพี่น้องอย่างที่หนึ่งคือสรรเสริญพระเจ้า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด นะครับให้ทุกวันเวลาในชีวิตของเราเป็นวันที่เราต้องสรรเสริญพระเจ้า อย่างที่สองก็คือรับพระเยซูคริสต์ไว้ในชีวิต ต้อนรับพระเยซูคริสต์ไว้ในชีวิตของเราในครอบครัวในหน้าที่การงานให้พระเยซูคริสต์มีส่วนและพระเยซูคริสต์ทรงนำอย่างที่สามคือดำเนินชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้า ในทุกวันนะครับเราดำเนินชีวิตให้พระเจ้าโปรดปรานและให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเรา ขอพระเจ้า เสริมกำลังและอวยพระพรให้กับพี่น้องในตลอดทั้งวันนี้สวัสดีครับ
มีคนรักเธอหมดใจ ไม่ทอดทิ้ง ไม่ห่างไกล นานแค่ไหนก็รักเธออยู่ทุกวัน จะได้ร้ายสักแค่ไหน ก็ยังรักเธออย่างนั้น พระเยซู ทรงห่วงเธอ คริสต์มาสนี้ จะมีความหมาย ถ้าเธอเปิดใจ ให้รักพระองค์ แค่เธอยิ้ม ปล่อยเรื่องทุกข์ใจให้มันผ่านพ้น มีพระองค์อยู่ พระองค์รักเธอเสมอ